มีอยู่อาชีพหนึ่งอยู่ในกลุ่มเศรษฐกิจนี้แหละที่เขาบอกว่าตั้งตัวเองดีๆเถอะจะรวยได้จะเป็นเศรษฐีได้นั่นคือกลุ่มเศรษฐกิจที่มีชื่อว่า Creator Economy Influ รวยนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตคอนเทนต์นะฮะมีการประเมินออกมาจากธนาคารยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่า โกลด์แมนแซคส์ เชื่อไหมครับ ว่าอุตสาหกรรม จริงๆมันเรียกอุตสาหกรรมก็ไม่ถูกเพราะว่าเราพอเราพอนึกถึงภาพคำว่าอุตสาหกรรมนี่มันต้องมีเครื่องจักรมีโรงงานมีแท่นพิมพ์มีอะไรใหญ่ๆถูกไหมฮะแต่ว่าต่อไปนี้ไอ้คำว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมันคงจะไม่ได้สะท้อนถึงการมีโรงงานมีคนเยอะนะครับมีแขนกล นะมีเครื่องจักรใหญ่ๆโมใหญ่ๆอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าอะไรครับต่อไปอุตสาหกรรมในอนาคตเนี่ยกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจและมีมูลค่าสูงมากๆถึงประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเฉพาะกลุ่มนี้จะมีมูลค่าสูงถึงประมาณ แปดจุดแปด ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับก็คือเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เรียกว่า Creator Economy Creator Economy Creator ก็ย่อมาจากคำว่า Create แปลว่าสร้างสรรค์หรือสร้าง Creator ก็คือผู้สร้างนั้นเศรษฐกิจในกลุ่มผู้สร้างในนี้สิ่งที่เขาสะท้อนต่อไปก็คือเป็นพวกที่สร้างคอนเทนต์อย่างที่เราทำทำกันเนี่ยนะครับอย่างที่ผมนั่งทำอยู่เนี้ยเราก็เรียกว่าเป็น Creator นะครับธนาคาร โกลด์แมนแซค ได้ประเมินนะครับว่ารายได้ทั้งหมดและมูลค่าของอุตสาหกรรมในธุรกิจที่มีการสร้าง Influencer ขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวตนทั่วๆไปที่เป็น Influencer ไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นเอเจนซี่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวรวมไปถึงพอทำคอนเทนต์อย่างนี้เราก็ต้องมีทีมงานใช่ไหมฮะมีการตัดต่อใส่ภาพลงเสียงแล้วก็โพสต์แล้วก็มีทีมงานและอะไรต่างๆแล้วก็ดูการโพสต์ดูสถิติวิธีการโพสต์ดู tactic ในการโพสต์ว่าทำยังไง feed จะได้เห็นอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ยนะครับเราเรียกกันว่า Creator Economy เนี่ยนะครับจะกลายเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่น่าสนใจ โกลด์แมนแซคเขาคาดการณ์อย่างนี้ครับว่าไอ้เจ้าอุตสาหกรรมของพวก Influencer หรือว่ารีวิวเวอร์ที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับจะมีมูลค่าเนี่ยนะครับขึ้นไปถึงสองเท่าของปี สองพันยี่สิบสาม คือขึ้นไปอยู่ที่ประมาณเนี่ยจาก สิบหก ล้านล้านเป็น สิบแปด จากอ่าเป็น สิบหก ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทีนี้นักวิเคราะห์เขาประเมินต่อไปอย่างนี้ครับว่า ทำไมธุรกิจนี้มันถึงได้โตเร็วอย่างนี้ เหตุผลเพราะอะไรทราบไหมครับเป็นเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในโลกโซเชียลกันทั้งนั้นคือความเป็น physical ตัวจริงของเราเนี่ยยังอยู่ยังอยู่บนโลกในนี้ครบทุกอย่างแต่ว่าพอเวลาเราจะทำงานเวลาเราจะพูดคุยกันเวลาที่เราจะปฏิบัติงานเวลาที่เราจะท่องเที่ยวเรากลับไปอาศัยใช้บริการที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าเครือข่ายที่เป็นอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นแล้วก็กลายเป็นว่าต้องมีการสร้างอะไรครับตัวตนเสมือนจริง ภาพเสมือนจริง ธุรกรรมเสมือนจริงที่อยู่ในโลกจริงๆให้เข้ามาอยู่ในโลกของไซเบอร์นะครับดังนั้นด้วยพวกนี้เองก็เลยจำเป็นต้องมีอะไรครับการเกิดขึ้นของอินฟลูเอนเซอร์ นะการเกิดขึ้นของแพลตฟอร์มต่างๆที่จะต้องรองรับการสร้างคอนเทนต์ในยุคที่เป็นแบบ อะไรฮะโซเชียลมีเดียนะครับดังนั้น โกลด์แมนแซค ก็เลยมองต่อไปครับว่าไอ้เจ้าธุรกิจประเภทนี้ในกลุ่มที่เรียกว่าเศรษฐกิจ Creator หรือว่า Creator Economy เนี่ยนะครับจะยังไม่รับผลกระทบใดๆทั้งสิ้นเลยตราบใดที่จากนี้เป็นต้นไปพฤติกรรมมนุษย์นั้นถูกฝังเข้าไปอยู่ในโลกไซเบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมว่าจริงหรือไม่จริงฮะ เออจริงมันก็เป็นเรื่องจริงนะตอนนี้เราเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในโลกไซเบอร์กันเยอะมากเลยฮะโลกจริงยังไม่ค่อยจะทักทายกันเท่าไหร่ <laughs> นะครับท่านผู้ชมครับเอ่อแล้วนอกจากนี้แล้วนี่นะครับเออถามท่านผู้ชมดีกว่า นะ ท่านผู้ชมคิดว่า ระหว่าง Influencer นะครับ กับ คนทั่วไปนะ อาชีพไหนทำเงินดีกว่ากันส่งครับอ้าวส่งเลยครับท่านผู้ชมครับ อาชีพไหนทำเงินดีกว่ากันครับระหว่าง Influencer กับคนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในโลกไซเบอร์อ่ะส่งครับถ้าใครคิดว่า Influencer พิมพ์คำว่า influ ถ้าใครคิดว่าคนทั่วไปที่มาอยู่ในโลกไซเบอร์ก็พิมพ์คำว่าคนทั่วไปส่งเลยนะครับ ส่งเลยนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าอาชีพไหนทำเงินได้ดีกว่ากันระหว่าง Influencer กับคนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในโลกไซเบอร์ ถ้าใครคิดว่า Influencer พิมพ์ influ ครับถ้าใครคิดว่าคนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในโลกไซเบอร์พิมพ์คำว่าคนทั่วไปแล้วส่งมานะครับทีนี้ ถามว่าใช่ทุกคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกไซเบอร์หมดจำนวนมีมากขึ้นเทคโนโลยีมีมากขึ้นพยายามจะสรรหาปั้นแต่งสร้างสรรค์รังสรรค์คอนเทนต์นะครับเพื่อที่จะเติมให้คนอยู่ในโลกไซเบอร์ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารายได้ต่อหัวต่อหนึ่งธุรกรรมเนี่ยไม่ได้เยอะเหมือนอย่างในโลกที่แท้จริงนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเหมือนอย่างที่แท้จริงนะฮะดูสิครับเขาบอกว่าไม่ใช่ครีเอเตอร์ทุกคนจะสร้างรายได้ได้มากมายจนกระทั่งกลายเป็นเศรษฐีเหมือนกับการทำธุรกิจในโลกที่แท้จริงนะครับผลสำรวจครีเอเตอร์หกร้อยแปดสิบเก้า รายเยอะนะฮะ จากรายงานของ Maverick เป็นแพลตฟอร์มใช้โฆษณาเนี่ยที่ก็ใช้ Influencer เนี่ยเขาบอกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีรายได้ต่ำกว่าห้าร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน คือเดือนหนึ่งได้เงินไม่ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทครับนี่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็หนึ่งในสี่คือเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีรายได้มากกว่า เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็มี สี่เปอร์เซ็นต์ ได้รายได้มากกว่าเดือนละ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน โอ้ แสดงว่าฐานใหญ่ที่สุดของ Influencer ในอุตสาหกรรมนี่นะฮะเห็นไหมฮะต่อเดือนคุณยังได้เงินไม่ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เลย แต่มันจะมีอยู่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่มันจะสามารถทำเงินต่อเดือนได้ถึง สามแสนห้าหมื่น โอ้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ท่านผู้ชมครับต้องลืมนะครับว่า ในยุคสมัยนี้เนี่ยนะฮะถึงได้ถามท่านผู้ชมอย่างเงี้ยว่าท่านผู้ชมคิดว่าระหว่าง Influencer กับคนที่ไม่ได้อยู่ในโลกไซเบอร์เนี่ย ใครมีรายได้มากกว่ากัน ถ้าใครคิดว่า Influencer พิมพ์ influ ถ้าใครคิดว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในโลกไซเบอร์ก็พิมพ์คนทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็หมายความว่า Creator Economy เนี่ยนะครับมันยังไปต่อได้แต่ขึ้นอยู่กับศักยภาพความสามารถของแต่ละบุคคลของแต่ละองค์กรของแต่ละเนื้อหาสาระของแต่ละช่องทางในการที่จะทำให้สร้างรายได้ให้กับคนทุกคนที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับใน Creator Economy จริงอยู่ครับคือถึงได้บอกว่าความห่างส่วนต่างของรายได้ Creator ที่จะสร้างได้มันห่างกันเยอะมากเลยฮะเห็นไหมฮะแต่ สิ่งที่น่าสนใจคือจำนวนของคนในโลกแท้จริงเข้าไปอยู่ในโลกไซเบอร์พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันและโลกไซเบอร์ท่านผู้ชมครับมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เหมือนในโลกเสมือนจริงที่มี time zone นึกออกไหมครับดังนั้นสิ่งที่เป็นตรงนี้เองนี่นะครับก็เลยทำให้มีคนพูดว่าในที่สุดเนี่ยนะครับการจะสร้างรายได้ในยุคของพวก Creator Economy เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นต่อเนื่องในอนาคตต่อไปแต่ว่าคงจะต้องดูจังหวะเวลาหลายๆอย่างเกิดขึ้นกันนะครับแม้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งที่ตอนนี้ทุกคนก็คงต้องหาทางกันไปกันแล้วครับแล้วก็ต้องปรับตัวเองก่อนที่สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะมาปรับตัวเรา ออกไปนะครับหรือว่า disruptor นั่นเองครับ